สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการบันทึกบัญชีสำหรับไฟล์งบการเงินของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ หรือรพสตที่สังกัดอบจ.นะครับ ตามที่เราได้มีการใช้ไฟล์บันทึกบัญชีไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นเวอร์ชั่นเก่า ซึ่งมันก็จะมีความหน่วงหรือความช้าในการบันทึกบัญชีบ้าง เนื่องจากว่าสูตรเรามีหลาย ชีตนะครับ การทำงานด้วยกันเราก็เลยได้มีการปรับปรุง โดยการตัดชีตการทำงานที่ไม่จำเป็นออกไปบางส่วนนะครับ แล้วก็ปรับสูตรการลิงก์ข้อมูล ที่อยู่ด้านในของไฟล์นี้นะครับ ไฟล์เดิมของเรานะครับ ตามหน้าจอที่ท่านเห็น ก็จะมีชีตที่เราตัดออกไปนะครับ ก็จะมีรายการยกมาต้นปีนะครับ อันนี้เราตัดออก รายการยกไปต้นปีหน้า เราตัดออกนะครับ สำหรับไฟล์ใหม่เราจะไม่เห็น รายการยกมาต้นปีกับรายการยกไปต้นปีหน้านะครับ หลังจากที่เราได้มีการบันทึกข้อมูล ไปบ้างแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ที่ว่าจะได้เยอะได้น้อยนะครับผมตามตัวอย่างนี้ก็จะถึงเดือนมีนาคมแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ไฟล์ใหม่ไปนะครับ เราจะต้องมีการคัดลอกข้อมูลจากไฟล์เดิมนี้ไปที่ไฟล์ใหม่นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาบันทึกข้อมูลใหม่นะครับ เราจะมีวิธีการคัดลอกข้อมูลตรงไหนไปบ้าง 1. นะครับ รายการบันทึกบัญชีทั้งปี 2. ข้อมูลพื้นฐาน 3. งบทดลองยกมา 1 ตุลา แล้วก็ 4. บันทึกการรับเงิน เราจะต้องทำการคัดลอกข้อมูลทั้ง 4 ชีต 4 แห่งนี้จากไฟล์เดิมไปไฟล์ใหม่ครับ นะ เรามาดูวิธีการนะครับผม อันดับแรกเลยให้เราเปิดไฟล์ ใหม่นะครับที่พร้อมใช้งานขึ้นมา เราจะต้องมีการ คัดลอกจากต้นฉบับนะครับ มาเป็นอีกหนึ่งไฟล์ เพื่อที่จะได้มีไฟล์สำรองไว้ใช้งานนะครับ หลังจากที่ดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมาแล้ว ก็จะมี ข้อความต้อนรับนะครับ แต่ก่อนที่จะมีข้อความต้อนรับมันก็จะอาจจะมีแถบสูตรนะครับ ป้องกันการใช้งานอยู่ เราก็เปิดใช้งานการแก้ไขนะครับ มันถึงจะขึ้น pop-up พอขึ้น pop-up ก็กดโอเค หลังจากกดโอเคแล้วให้เรามาที่ปุ่ม เมนูหลักนะครับ เพื่อเช็คดูไฟล์ใหม่ ไฟล์ใหม่ที่ผมบอกว่ารายการยกมาต้นปีมันหายไปนะครับหายไปละไม่มีรายการยกไปต้นปีหน้าก็ไม่มีละอันนี้คือไฟล์ใหม่นะครับ ข้อมูลที่เราจะทำการคัดลอก 4 อย่างนะครับ อันนี้รายการบันทึก บัญชีต้นปี 2 ข้อมูลพื้นฐาน 3 รายการยก งบทดลองยกมา 1 ตุลาแล้วก็ 4 บันทึกการรับเงินนะครับ 4 ชีตนี้นะครับ เราก็ไปที่ไฟล์เดิมที่มีข้อมูลนะครับเปิดคู่กันเลย รายการบันทึก บัญชีทั้งปีนะครับเราจะต้องทำการคัดลอกข้อมูลจากช่องวันที่ถึงคำอธิบายรายการ จากบรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายที่มีข้อมูลนะครับ คลุมเมาส์ คลิกเมาส์ข้างขวาคัดลอก ไปที่ไฟล์ใหม่ครับ ไปที่ไฟล์ใหม่ปั๊บ ไปที่รายการบันทึกบัญชีทั้งปีช่องวันที่บรรทัดแรกคลิกลงไปแล้วก็คลิกเมาส์ข้างขวาวางแบบค่า1 2 3ย้ำนะครับวางแบบค่า1 2 3วางลงไปเราก็รอสักครู่นะครับเนื่องจากว่าข้อมูล เยอะ มันก็จะรอประมวลผลนิดนึง หลังจากวางลงไปเสร็จแล้วนะครับกลับมาที่ไฟล์ใหม่ไฟล์เดิมนะครับที่มีข้อมูล มาที่รูปบ้าน มาที่ข้อมูลพื้นฐานเป็นตัวที่2นะครับ คัดลอกรหัสไปนะครับ ของเราก็จะมีรหัสไว้เนาะว่าใช้รหัสอะไร ไปที่ไฟล์ใหม่ครับ ข้อมูลพื้นฐาน อันนี้กรณีของเราตัวอย่างมันรหัสเดียวกันเนาะ แต่ของท่านมันคนละรหัสอยู่แล้ววางทับลงไปเลยนะครับวางแบบค่า1 2 3ข้อมูลหน่วยงานของท่านก็จะปรากฏขึ้นนะครับตรงนี้ แล้วให้ไปทำการคัดลอกบัญชีเงินฝากธนาคารมานะครับทีละบัญชีเนาะทีละช่วงข้อมูล มันอาจจะมีปัญหาในการวางสำหรับไฟล์เดิมกับไฟล์ใหม่นะครับ สมมุติว่าคัดลอกชื่อบัญชีเงินฝากธนาคารแล้วก็มาวางแบบ1 2 3ไม่มีปัญหานะครับ กลับมาที่ไฟล์เดิมคลุมเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารคัดลอกไป แล้วก็มาที่ไฟล์ใหม่วางแบบค่า1 2 3ปัญหาเกิดละ มันจะมี pop-up ขึ้นมาเมื่อต้องการทำเช่นนี้เซลล์ที่ถูกประสานทั้งหมดต้องมีขนาดเดียวกันก็กดตกลงนะครับคุณไม่สามารถวางที่นี่ได้เนื่องจากพื้นที่ มีขนาดต่างกันนะครับก็กดตกลง เราก็ไปดูนะครับไปทำใหม่ มันคลุมทีเดียวกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเซลล์มีขนาดต่างกัน ให้เราทำการคัดลอกนะครับโดยการคลิก คลุมด้านบนนะครับ คลิกเมาส์ด้านขวาเลือกคัดลอก ไปที่ไฟล์ใหม่ครับ ไปที่ไฟล์ใหม่เนาะ ไปที่ไฟล์ใหม่ คลิกลงไปที่บรรทัดแรกนะครับแล้วก็ขึ้นมาที่แถบสูตรคลิกวางนะครับ วางแบบนี้นะครับ ช่วงแรกวางแบบนี้ไปก่อน อันที่สองนะครับคลุมเอาด้านบนนะครับแล้วก็ไปที่ไฟล์ใหม่ แล้วก็คลิกบรรทัดที่2ขึ้นไปวางด้านบนครับ อันนี้กรณีที่เซลล์มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่สามารถวางได้ พื้นที่ขนาดต่างกันนะครับมันวางไม่ได้ ต้องใช้วิธีนี้ สีฟ้าครับ ลองคลุมไปทั้งหมดก่อนนะครับคัดลอกแล้วก็มาวาง สีฟ้าทำได้นะครับผม ต่อไปกลับมาที่ธนาคาร เดิมนะครับไฟล์เดิม กรุงไทยนะครับคลุม คัดลอก ไปวางนะครับ อันนี้วางได้นะครับ ช่วงที่2คัดลอก ถ้าของใครมี3ธนาคารนะครับก็คัดลอกจนเสร็จนะ ส่วนชื่อเจ้าหน้าที่การเงินหัวหน้าหน่วยงานคลังผอ.นะครับอันนี้ใช้วิธีการกรอก ที่ไฟล์ใหม่ได้เลยนะครับไม่ต้องทำการคัดลอกก็ได้เพราะไม่เกี่ยวกับสูตร แต่ผมสาธิตวิธีการคัดลอกนะครับก็คัดลอกเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ อันไหนมีปัญหานะเราก็กรอกเองได้เลยอันนี้ไม่ต้องไปทำการคัดลอกนะครับ เนื่องจากว่าไม่เกี่ยวกับสูตรที่เกี่ยวกับสูตรนะครับก็จะมี บัญชีเงินฝากธนาคารนะครับสีส้มสีฟ้าเนี่ย นะครับเราจะต้องใช้วิธีการคัดลอก ถ้าเราคีย์ใหม่เราจะต้องคีย์ให้มันเหมือนกัน 100% นะครับถ้าไม่เหมือนกันก็จะเกิดปัญหาเวลาลิงก์ข้อมูลที่เราบันทึกบัญชีไว้แล้วเราจะต้องไปตามแก้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ เรากลับไปที่ไฟล์เดิมที่มีข้อมูลนะครับไปที่หน้าหลัก เราได้2อย่างแล้วรายการบันทึกบัญชีข้อมูลพื้นฐานทีนี้เราก็จะเอางบทดลองยกมา1ตุลานะครับไป ให้เราทำการคลุมนะครับข้อมูล ในช่องเดบิตเครดิตนะครับ ตั้งแต่หมวดที่1จนถึงบัญชีรายได้สะสม หมวด3นะครับ ที่มีตัวเลข รายได้สะสมตรงนี้นะครับ ถึงบัญชีรายได้สะสม นะครับเอาเท่านี้ คลิกเมาส์ข้างขวาเลือกคัดลอกแล้วก็ไปที่ไฟล์ใหม่ของเรานะครับไปที่หน้าหลัก งบทดลองยกมา1ตุลาคลิกลงไป แล้วในช่องเดบิตของบรรทัด เงินสดในมือนะครับคลิกเมาส์ข้างขวาวางแบบค่า1 2 3เสร็จละนะครับ วางเสร็จละยอดยกมา ไปที่ไฟล์เดิมครับไฟล์เก่าที่มีข้อมูลไปที่หน้าหลัก แล้วก็ไปที่บันทึก การรับเงินซึ่งเป็น ชีตที่4แล้วนะครับชีตสุดท้ายที่เราจะคัดลอกข้อมูลไป เราจะทำการคัดลอกข้อมูลในช่องสีขาวนะครับคลุมเมาส์เลยนะครับ ใช้เมาส์ลากคลุม เลขที่ใบนำส่งนะครับคลิกเมาส์ข้างขวาคัดลอก ไปที่ไฟล์ใหม่นะครับ ไปที่ Home แล้วก็บันทึกการรับเงิน บรรทัดแรกของเลขที่ใบนำส่ง วางแบบค่า1 2 3แล้วก็ไปเอาช่องสีขาวที่เหลือครับ ใบเสร็จ หลักฐานการรับเงินนะครับคลุม คัดลอกแล้วก็ไปที่ไฟล์ใหม่ครับ บรรทัดแรกของเลขที่ใบเสร็จนะครับวางแบบค่า1 2 3กลับไปที่ไฟล์เดิม คลุมข้อมูลที่เหลือช่องสีขาวติดกันสามารถลากเมาส์คลุมพร้อมกันได้เลย ทำการคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ใหม่ ในช่องเงินสดครับ คลิกลงไป คลิกเมาส์ข้างขวาวางแบบค่า 1 2 3 เราก็จะได้ข้อมูลจากไฟล์เดิมมาไฟล์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คข้อมูลเลยข้อมูลอันดับแรกนะครับ งบทดลองยกมา 1 ตุลากรองรายการดู ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ดูว่าจำนวนเงินเดบิตเครดิตเท่ากันไหมลงตัวไหมนะครับ แล้วก็ไปที่งบทดลองประจำเดือนนะครับณวันที่ 31 ตุลากรองรายการดู ข้อมูลมีอะไรผิดปกติไหมนะครับ ลงตัวไหม ขึ้นงบดุลหรือไม่ดุลนะครับ อันนี้ก็คืองบดุลนะครับ เดบิตกับเครดิตเท่ากัน จากนั้นเราก็จะทำการบันทึกบัญชีระหว่างวันไปตามปกติได้เลย ซึ่งหน้าตามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ในคลิปต่อไปผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมวิธีการใช้งานของแต่ละกรณีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ